สวัสดีครับ พบกับรายการบอลเด็ดสเต็ป3รายการที่จะวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ เด็ดๆ เน้นๆ ให้ทุกท่าน 3 คู่เต็มๆนะครับดำเนินรายการโดยผมเฮียซ้งปั่นจัด ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นคือ 388 Go นะครับโปรดระวังตอนนี้เว็บปลอมกำลังระบาดของแท้ต้องที่นี่ที่เดียว @388go v2 สนใจแอดไลน์หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ โปรดระวังนะครับ ตอนนี้เว็บปลอมกำลังระบาดของแท้ต้องที่นี่นะครับ @388go v2 ตามคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ @388go v2 เท่านั้นนะครับ ของแท้แน่นอนครับ สเต็ป 3 คู่แรกในวันนี้นะครับ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาแจกอัมสเตอร์ดัมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบนฟิก้า คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะครับ อาแจกเจ้าบ้านนะครับเป็นทีมจากลีกฮอลแลนด์นะครับผลงานล่าสุดเนี่ยก็เป็นการบุกไปเอาชนะคัมบูนะครับ3-2 ส่วนทีมเยือนอย่างเบนฟิก้าเนี่ยเป็นทีมจากทางลีกโปรตุเกสนะครับล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอกันกับวิเซล่า1-1 คู่นี้เจอกันเลกแรกในบ้านเบนฟิก้านะครับเสมอกันมา2-2 เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในบ้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมเจอกันเมื่อปี 2018 นะครับในถ้วยใบนี้แหละแล้วก็เป็นอาแจกนะครับที่ชนะได้ 1-0 เกมนี้เนี่ยทางฝั่งอาแจกอัมสเตอร์ดัมก็มีผู้เล่นเจ็บพอสมควรนะครับทั้งเรมโกปาสเวียนะครับมาร์เทนสเคเลเบิร์กแล้วก็ชอนไคลเบอร์นะครับส่วนโมฮัมเหม็ด อีฮัตตาเรนเนี่ยลุ้นเช็คฟิตนะครับทางฝั่งของเบนฟิก้าวันนี้เนี่ยเจ็บ 3 รายนะครับทั้งลูคัสเวริซิโมโรดิโกปินโยแล้วก็ฮาริสเซเฟโรวิชนะครับเกมนี้อาแจกอัมสเตอร์ดัมน่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่านะครับแบ็กซ้ายดาลีบลินแบ็กขวาเนี่ยใช้เป็นนูเซีย มาสราอุยนะครับขออภัยนะครับส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้ก็จะใช้เป็นลิซันโดรมาติเนสยืนคู่กันกับ จูเลียนทิมเบอร์นะครับกลางรับวันนี้จะใช้เป็นไรอันกราเฟนเบิร์กนะครับยืนคู่กันกับทางเอ็ดสันอาวาเรสแนวรุกก็จะใช้ดูซานทาดิตเป็นปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นแอนโทนีส่วนเพลย์เมเกอร์วันนี้ก็จะเป็นสตีเฟนเบิร์กฮุยส์แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยเซบาสเตียนอาแลนนะครับทางฝั่งของเบนฟิก้าวันนี้น่าจะมาในแผน 4-4-2 ผู้รักษาประตูเป็นวาลาโชดิมอสนะครับแบ็กซ้ายใช้กริลมอโดแบ็กขวากิลเบโตคู่เซนเตอร์ใช้นิโคลัสโอตาเมนดี้ยืนคู่กันกับแยนแฟร์ทองเกน ปีกซ้ายวันนี้นะครับจะใช้เป็นเอเวอร์ตันส่วนปีกขวาก็จะใช้เป็นราฟานะครับ คู่กลางเนี่ยใช้อาเดลทารับยืนคู่กันกับยูเลียนไวเกิลนะครับส่วนคู่หน้าเนี่ยวันนี้จะใช้เป็นกอนซาโลรามอสยืนคู่กันกับดาวินนูนเยสนะครับ แน่นอนนะครับทีนี้มาดูสถิติของ อาแจกในบ้านนะครับอาแจกในบ้านเนี่ย ชนะมา4เกมติดจากทุกรายการนะครับถือว่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างดี ส่วนทีมเยือนอย่าง เบนฟิก้าเนี่ย3เกมหลังสุดในการเล่นนอกบ้านก็คว้าชัยชนะได้2เกมแล้วก็เสมอ1เกมก็ถือว่า เหนียวแน่นเหมือนกันนะครับเกมนี้เนี่ย ทางอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเปิดแฮนดิแคปมาที่เป็นต่ออยู่1ช่วงตัวครึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าฟอร์มในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของยอดกองหน้าของอาแจกอย่างอัลแลเนี่ย ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยังเชื่อในระบบของเบนฟิก้ามองว่าวันนี้เนี่ยถึงจะแพ้แต่ไม่น่าขาดนะครับดังนั้นคู่นี้ขอรองไปทางทีมเยือนอย่างเบนฟิก้านะครับ สเต็ป3คู่ที่2ในวันนี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3:00 นของค่ำคืนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษผลงานล่าสุดก็เป็นการผ่านเกมใหญ่มาเหมือนกันนะครับคือการเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์มา 3-2 ส่วนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเป็นทีมจากลาลิก้าลีกสเปนนะครับผลงานล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคาดิสมาได้ 2-1 คู่นี้เจอกันเลกแรกนะครับในบ้านของแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เสมอกันมา1-1นะครับเกมนี้เนี่ยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทอมฮีตันจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนลุคชอว์บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยลุ้นเช็คฟิตนะครับรวมไปถึงสกอตแม็กโทมิเน่ก็เช่นกันนะครับต้องลุ้นเช็คฟิตเหมือนกันทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเจ็บบานเลยนะครับเริ่มตั้งแต่มาเทอุสคุนยาดานิเอลวาสแล้วก็เวอร์ซัสโกนะครับโตมัสเลอมามาริโอเฮอร์โมโซและจอฟฟรีย์กอนดอบเบียส่วนยานิคคาราสโกติดโทษแบนนะครับเกมนี้เนี่ยแมนยูน่าจะมาในแผน 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดเดเกอาร์แบ็กซ้ายลุคชอแบ็กขวาดาโลคู่เซนเตอร์ใช้แฮร์รี่แม็กไกวร์กับราฟาเอลวารานแดนกลางเป็นพอลป็อกบาสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับส่วน3ประสานในแดนหน้าเนี่ยใช้จาดอนซานโชเป็นปีกซ้ายนะครับปีกขวามาคัสแรดฟอร์ดส่วนหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยน่าจะมาในแผน 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นแยนโอบลักนะครับเซนเตอร์3คนใช้ไรนิลโด ฟิลิปเป้แล้วก็สเตฟานซาวิชนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายใช้เรนานโลดี้ฝั่งขวาเป็นมาคัสยอเรนเต้ ตรงกลาง 3 คนนะครับใช้เอ็กเตอร์เอเรล่าโกเก้แล้วก็โรดิโกเดอปอลส่วนคู่หน้าเนี่ยใช้เป็นอังเคลคอเรอายืนคู่กันกับอองตวนกริสมันนะครับ เกมนี้เนี่ยแฮนดิแคปเนี่ย เปิดมาให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นต่ออยู่นิดนึงนะครับก็ถือว่า น่าสนใจเหมือนกันนะครับจริงๆคู่นี้เนี่ยเฮียมองเสมอถ้าเราไปดูสถิติการเล่นในบ้านของแมนยูก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ4เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านเนี่ยแมนยูไม่เคยแพ้ใครนะครับชนะได้2เสมอ2ส่วนเกมนอกบ้านของแอตมาดริดเนี่ยช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเกมใหญ่ก็ผ่านได้อย่างการบุกไปเยือนเรอัลเบติสก็สามารถคว้าชัยชนะมาได้ด้วยสกอร์3-1 และ2เกมหลังสุดในการเล่นนอกบ้านของแอตมาดริดเนี่ยยิงคู่แข่งได้รวมกันถึง6ประตูด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยเฮียตั้งธงไว้ที่เสมอไว้ก่อนนะครับเพราะว่า แอตมาดริดเนี่ยถึงแม้ว่าจะเจ็บเยอะก็จริงนะครับแต่มานั่งสำรองก็พอได้ลุ้นเหมือนกันอย่าง ชาโอเฟลิกเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถพลิกเกมได้เหมือนกันนะครับดังนั้นมองว่าวันนี้วัดใจไปที่ตราหมีแอตมาดริดมองว่าน่าจะเสมอกันในเวลาได้นะครับ สเต็ป3คู่สุดท้ายในวันนี้นะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ของค่ำคืนนี้นะครับเวสต์บรอมเจ้าบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ14ลงเล่นไป36นัดชนะ13เสมอ11แพ้12ยิง39เสีย34ประตูมี50คะแนนส่วนฟูแล่มนะครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ลงเล่นไป36นัดชนะ25เสมอ8แพ้ไป5ยิงได้90เสียไป31ประตูมี77คะแนนผลงานล่าสุดของทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นการเปิดบ้านเสมอกันกับฮัตเดอร์สฟิลด์ทาวน์2-2ส่วนฟูแล่มล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับบาร์นสลีย์1-1คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านฟูแล่มเมื่อวันที่30ตุลาคม2021เกมนั้นฟูแล่มชนะได้3-0นะครับส่วนเกมล่าสุดในบ้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยเสมอกัน 2-2 นะครับเมื่อวันที่30มกราคม2021เกมนี้เนี่ยทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บ2รายนะครับนั่นคือดาริลไดแล้วก็ คีนไบรอันนะครับส่วนฟูแล่มเนี่ยเจ็บ2รายเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือนิสเคนเกมาโดนะครับแล้วก็ไทริสคองโกโลที่ยังเจ็บอยู่นะครับเกมนี้เนี่ยเวสต์บรอมน่าจะมาในแผน 3-5-2 ผู้รักษาประตูเป็นแซมจอห์นสโตนนะครับเซนเตอร์3คนใช้แมทธิวคลาร์กเซมี่อาจายีแล้วก็ไคบาร์ตลีย์นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวันนี้จะใช้เป็นคอนเนอร์ทาวเซนนะครับฝั่งขวาจะใช้เป็นดานิเอลเฟอร์ลองแพ็กตรงกลาง3คนเนี่ยจะใช้อเล็กซ์โมวัตนะครับแล้วก็ เจคลิเวอร์มอร์อีกคนหนึ่งก็จะใช้เป็นเทเลอร์การ์ดเนอร์ฮิกแมนนะครับส่วนคู่หน้าวันนี้จะใช้เป็นคาร์แลนแกรนต์กับแอนดี้แคโรทางฝั่งของฟูแล่มวันนี้น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาเรกโรดาร์กนะครับวิงไม่ใช่วิงสิขออภัยนะครับปีก ไม่ใช่ปีกขออภัยอีกทีนะครับก็จะเป็นแบ็กซ้ายนะครับแบ็กซ้ายก่อนแบ็กซ้ายวันนี้ใช้แอนโทนีโรเบอร์สันนะครับแบ็กขวาเป็นเนโกวิลเลียมที่ยืมมาจากลิเวอร์พูลคู่เซนเตอร์เนี่ยใช้โตซินอาดาราบิโอโยนะครับยืนคู่กันกับทิมรีม กลางรับวันนี้ใช้แฮร์ริสันรีดนะครับยืนคู่กันกับทอมแคนนี่แนวรุกวันนี้นะครับให้ บ๊อบบี้เดอคอโดบารีดเนี่ยยืนเป็นปีกซ้ายนะครับปีกขวาใช้เป็นแฮร์รี่วิลสัน เพลย์เมเกอร์วันนี้ใช้ฟาบิโอคาวานโยส่วนหน้าเป้าก็จะเป็นอเล็กซานเดร์มิโตวิชนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูจากสถิติการเล่นในบ้านของทาง เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ย4เกมหลังสุดไม่เคยชนะใครเลยนะครับทำได้ดีที่สุดคือการเสมอนะครับก็เสมอมา2นัดนะครับแล้วก็แพ้2นัดในการเล่นในบ้านตัวเองจาก4เกมหลังสุดส่วนเกมนอกบ้านของทาง ฟูแล่มเนี่ย4เกมหลังสุดไม่เคยแพ้ใครนะครับเป็นการชนะได้ถึง3นัด แล้วก็เสมอ1นัดเกมนี้แฮนดิแคปเปิดมาให้ฟูแล่มเป็นต่ออยู่นิดนึงนะครับเสมอเสียครึ่งเกมนี้ก็วัดใจนะครับเสี่ยงหูขาดนิดนึงมองว่าฟูแล่มน่าเชียร์กว่านะครับฟอร์มของฟูแล่มช่วงหลังถือว่าดีถึงแม้ว่าเวสต์บรอมจะเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็ตามแต่การเจอฟูแล่มในเวลานี้น่าจะยังต้านไม่อยู่ขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเยือนอย่างฟูแล่มแล้วกันนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับบอลเด็ดสเต็ป3ในวันนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลเด็ดสเต็ป3ในวันนี้นั่นก็คือเบนฟิก้าแอตเลติโกมาดริดและฟูแล่มวันนี้ไปทางทีมเยือนทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับและใคร อยากให้เฮียซ้งได้ทำคลิปแบบนี้กันต่อๆไปสามารถสนับสนุนเฮียซ้งด้วยการกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ